กราบสวัสดีครับกับช่องท่องไปตามใจฉันอีกแล้วครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะฮะไปเปิดหมายใหม่มาครับวันนี้ก็จะไปลุ้นกันเลยว่าหมายใหม่เนี่ย มันจะเข้าไหมหรือว่าปลามันจะยังตื่นอยู่ฮะ ไม่รู้เดาไม่ถูกเลยต้องไปดูครับ นี่เลยฮะหมายใหม่ เผื่อมันจะมีตัวเพราะว่า ปลามันขึ้นตรงนี้เยอะแล้วก็ แต่ก็ไม่แน่ไม่แน่ น้ำมันไม่ค่อยดีตอนนี้ มัน ฝนมันไม่ตกแล้วอ่ะโรงงานมันก็ปล่อยน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบขยับแรง เฮ้ยรอบขยับแรง แหมกำลังจะโม้หน่อยรอบขยับแรงเดี๋ยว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  ไปลุ้นเลยดีกว่า ไปลุ้นเลยดีกว่า นี่ โอ้โหหอยใครกินหอยเชอรี่นี่มาแถวนี้นี่แบบ ไม่ผิดหวังเลยอะ โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้รอบขยับแรงเดี๋ยวก่อนนะ ต้องมีแล้ววะวันนี้ โอ้ยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน นั่นแล้วอ่า ลงมา ลงมาลงมาลงมา เอาแล้วพอได้หมาแล้ว ปลานิล นี่วันนี้ได้ปลานิลมาสี่หน่วย มันอาจจะยังตื่นอยู่ก็ได้ครับเพราะว่า มันยังเมื่อวานมันเสียงเยอะไงทั้งฟันทั้งตัดลุยเข้ามา อาจจะมีเสียงนู่นเสียงนี่นะฮะ นี่เลย กับร่องหมายใหม่ จริงๆนะมันใส่ได้ยาวไปยันนู่นเลยนะแต่ว่าเราต้องเคลียร์พื้นที่เข้าไป โอ้โห นี่เลยครับ ริมคลอง คือตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วแล้วก็น้ำมันไม่ค่อยดีอะโรงงานมันปล่อยน้ำเสียเฮ้ยอะไรอะ เนี่ยมันมีปลาใหญ่นะแต่ว่ามันไม่เข้ารอบ เออ ปล่อยกันจ้างน้ำเสียเนี่ย เนี่ยปลาใหญ่ขึ้นดีจังอะตุบตับตุบตับ ยังยังไม่หลงกลมาเข้ารอบ